I'm a fucking crazy shit.
โอ้ยครับต้องขอสวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะผมอยู่ผมนายอาตี๋แปงนะกับเกม Swamp Attack นั่นเองนะสำหรับเกมนี้ก็เป็นเกมมือถือที่อ่าเรียกได้ว่าถ้าใครได้ลองเล่นนี่รับรองว่าต้องติดใจแน่นอนครับผมสำหรับเกมนี้เราจะได้รับบทเป็นตาลุงคนนี้นั่นเองที่ต้องคอยปกป้องบ้านจากพวกอ่าสัตว์ร้ายจากหนองน้ำนั่นเองนะครับสำหรับเกมนี้จะเป็นยังไงไปรับชมกันเลยครับผมณหนองน้ำแห่งหนึ่งชายแก่คนหนึ่งกำลังย่างสเต็กอยู่โดยที่ไม่รู้ว่ากลิ่นหอมของสเต็กนั้นได้โชยไปทั่วบริเวณหนองน้ำแห่งนั้นและกลิ่นนั้น ได้กระตุ้นสัตว์ร้ายแห่งหนองน้ำถึงขนาดจระเข้ยังต้องขึ้นมาดม กินอะไรวะเนี่ย เฮ้ยบ้านนั้นมันย่างสเต็กว่ะเพื่อนงั้นก็จัดสิวะเอาละครับผม <laughs> ตอนนี้เราก็แหมนั่งโยกเก้าอี้นะครับนี่เป็นชายแก่คนหนึ่ง นี่ครับมี shotgun เป็นอาวุธคู่ใจนะผมเฮ้ยฉันอยากกินสเต็กเหลือเกินโอ้ยใครไม่ได้รับเชิญแกแหมพวกนี้จะมากินสเต็กแล้วนะไอ้จระเข้แห่งหนองน้ำ พวกแกไม่มีสิทธิ์มากินเรียบร้อยสเต็กนี้เป็นของฉันคนเดียวแหมสังเกตจากหุ่นเรานะสงสัยจะกินสเต็กบ่อยนะอ้วนจริงๆเรียบร้อยครับผมเจ้าจระเข้จงตายไปซะไอ้หมด คิดยังไงถึงมาสร้างบ้าน ข้างๆหนองน้ำจระเข้วะเนี่ยเออตายแล้วเว้ยเฮ้ยโอ้ย ปลดล็อกไดนาไมต์นะผมเฮ้ยใช้ได้ครับผมนี่เฮ้ยอะไรอีกวะ นี่สองลูกขอเก็บก่อน มาอ๋อสามารถ รากมาใส่ monster ได้นะแกอยากกินระเบิดหรือเปล่าฉันมีให้แกนะนี่แน่เอาไปกินโอ้โหตายเลยโอ้โห เออเอ้ยของขวัญอีกแล้วอืมให้ไดนาไมต์มานะครับอ่าสุดยอด เรียบร้อย อ่าโหได้ตังค์สองร้อยยี่สิบสุดยอดเลยอันนี้ก็คือการสอนอัปเกรดนะครับ นี่อัปเกรด shotgun นะโอ้ยแมลงสาบแว่งโอ้โหเดินเต็มจอเลยโอเคยังไงต่อปึ๊บ อ๋อ เอาละครับเมื่อกี้เราก็ผ่านด่านแรกไปแล้วเรียบร้อยนะมาด่านที่สองนี่เราจะเจอกับสัตว์ประหลาดตัวไหนก็มาดูกันนะผมไป เอาละครับ มาเลยเพื่อนอุ้ยมีเป็ดด้วยนี่ได้ตังค์ครับผมเอาสเต็กมาให้ฉันกินอืมใครจะให้แกกินล่ะนี่ครับขอชาร์จกระสุนก่อน โอ้โหพวกนี้โหดเหลือเกินนี่จงตายไปซะ มาเลยเพื่อน ฉันรอแกอยู่แล้วนี่เก็บเออเออ shotgun นี่ยิงกระจายดีมากครับเออโอ้โหเรียบร้อย จระเข้ไม่ได้ผุดได้เกิดแน่นอน มาเลยเพื่อน นี่นี่นายยับโอ้โห โอเคเก็บตังค์เก็บตังค์ อึ๊บโอ้โหมากันเยอะมากัน เยอะโอ้ยขอฉันชักกระสุนก่อนนะ โอเคเลย <laughs> นี่ตายเลยครับผมนี่เก็บไดนาไมต์ครับ โอเคเป็ดอีกแล้วอือหือเฮ้ยตัวอะไรวะเนี่ย เฮ้ยเต่าโอ้โหนี่โอ้โหกระดองหลุด <laughs> ไอเต่าก็มานะเอ้ยเรียบร้อยเมื่อกี้เป็นเต่าแห่งหนองน้ำมรณะโอ้โหมากันเยอะหรอจ๊ะโอ้โหพลิ้วเลยครับแม่พลิ้วเลยครับแต่รับรองว่าเดี๋ยวเจอเราเดี๋ยวเจอเราหน้ายับโอ้โหมาเลยเพื่อนฉันจะยิงแกให้หน้าหลุดนี่ นี่เนี่ยกระดองแกไม่ช่วยอะไรเลยอู้ไดนาไมต์อ่ะต้องเก็บก่อน นี่ปลิว เรียบร้อยอ่าสำหรับเกมนี้ก็มีอาวุธหลากหลายนะครับอ่าเดี๋ยวเราจะเก็บตังค์ไปซื้ออาวุธอันอื่นๆกันนะครับโอ้โหโอ้โหมาแล้วเว้ย อย่าเพิ่งพูด เอาละชักกระสุนก่อนไดนาไมต์หน่อยเพื่อนเอาไปเลยโอ้โหเรียบร้อย มาเลยจระเข้สองตัว อุ้ยอุ้ยชักกระสุนก่อนโอเคโอเค เออ double kill เรียบร้อยไดนาไมต์ก่อนเลย ครบแล้วนะ นี่ แปดร้อยหกสิบบาทนะครับสบายสบายครับผมเอาละครับตอนนี้ก็อุ๊ยเขาบอกว่าสามารถบรรจุกระสุนได้มากขึ้นนะครับ อุ๊ยเก็บตังค์ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน นี่จะได้ปืนอันใหม่นะผม เอาอันนี้ก่อนแล้วกันนะกระสุนบรรจุได้เยอะขึ้นนะครับเอาละครับมาต่อด่านที่สามกันดีกว่านะครับผมไป พร้อมแล้วไปลุยกันเลยมาแล้วครับโอ้โหเขาบอกว่าอันตรายแห่งหนองน้ำโอ้โหปืนแรงขึ้นเยอะเลยครับ นี่ชักกระสุนก่อนโอ้โหพวกจระเข้พวกแกไม่ขนามือฉันหรอกนี่โอ้ยขอฉันกินเนื้อหน่อยโอ้โหใครจะให้แกกินฮะ นี่เก็บเหรียญครับโอ้โหได้ตังค์เจ็ดสิบบาท น้อยเหลือเกินนะครับกว่าจะอุ๊ย ไอ้พวกตัวอึดมาแล้วนี่หน้ายับโอเคชักกระสุนก่อน โอ้ยบรรจุได้ตั้งเยอะนะครับคราวนี้ ไม่รอดแน่นอนพวกแกอืออุ้ยพวกแกนี่อึดเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> โอเคไอ้พวกนี้ประมาณสองนัดก็ตายนะนี่นี่ double kill ใช้ประสิทธิภาพของ shotgun ให้เป็นประโยชน์นะครับยิงกระจายนั่นเองเออเออ นี่แน่ โอเคแกมาเยอะๆหน่อยสิ ฉันจะได้ยิงทีเดียวนี่โอ้ย critical นะครับ สุดยอดโอ้โหอ่ะตอนนี้หิ่งห้อยนี่บินเต็ม map แล้วเฮ้ย พวกแกตายคู่ เออโอ้โห ยิงไอ้ไอ้กระดองมันไม่ได้นะเมื่อกี้เปลี่ยนเพลงหน่อยสิอ่าเปลี่ยนเพลงได้ด้วยนะครับ <laughs> เอาละเพลงมันไว้ มันแล้วเว้ยยิงกระจายอะทีนี้เออโอ้โหเรียบร้อยโอ้ยไอ้พวกเขาเรียกว่าเต่าอะไรวะเนี่ยเต่า alligator แล้ว นี่ตัวนี้รู้สึกจะมีแรงกัดที่มหาศาลนะอุ้ย อุ้ยปลดล็อกอะไรวะเนี่ยระเบิดขวด สุดยอดเอาไว้โอ้โหกะว่าจะเก็บตัวเลยอ่าได้แล้ว เฮ้ยมาด้วยต้องลองหน่อยต้องลองหน่อยแล้ว นี่ จระเข้ย่างไหมล่ะหนูโอ้ยตายหมดเลยครับนี่ขออีกขวดหนึ่งแล้วกันนี่โอ้โห ขอบคุณมากเลยครับแหมใจดีเหลือเกินครับให้อาวุธมาเต็มเลยโอ้ quick mission ครับ unlock โอเคไหนลองดูสิ เฮ้ยโอ้โหมีสล็อตให้เล่น มาแล้วชอบการพนันอยู่แล้วนี่ โอเคครับผมเฮ้ยได้อะไรเอ้ยโอ้โหอะไรวะเนี่ย มาแล้วเหรอ โอ้ยใจเย็นนะเพื่อนนี่ ชักกระสุนหน่อยโอเค มาพวกแกไม่ขนามือแน่นอน เมื่อไหร่พวกแกจะเปลี่ยนตัวมาพวกแกนี่กระจอกเหลือเกิน ส่งศัตรูที่โหดกว่านี้มาสิโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยฉันขอมาสะกิดหน่อยนี่ไม่ต้องมาใกล้ไม่ต้องมาใกล้แหมไม่ชอบ โอ้ยฉันมาแล้วนี่ไม่ต้องมามากันเยอะเหลือเกินขอโยนไดนาไมต์หน่อยแล้วกัน อืมน่ายับ โอเคครับผมนี่นี่โอเคเฮ้ยอย่าพึ่ง แกอย่าวิ่งมาใกล้ ฉันไม่ชอบเต่าโอเคเนื้อมันไม่อร่อย โอ้ยผ่านเรียบร้อย ได้เท่าไหร่เอ้ยโอ้ห้าเอ็ดบาท โอ้ตัวอะไรวะแรดคูนไดนาไมต์ เอาละโอ้โหรู้สึกว่าหนองน้ำในคืนนี้จะสวยงามเหลือเกินเฮ้ย ใจเย็นอือหือแกนี่ขี่ระเบิดมาเลยเหรอ กะว่าบ้านฉันต้องถล่มสินะเอ้ยโอ้โห พวกแกเป็นสัตว์กินเนื้อเหรอเนี่ยจะมากินสเต็กฉันทำไม ฮะเฮ้ยเอาละไดนาไมต์ครับผม โอเคมากันเยอะๆสิจะได้ยิงทีเดียวปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอเคครับอ่าขอชักกระสุนก่อนเอื้อเอื้อโอ้ยพวกแกเริ่มมากันเยอะว่ะ ฉันขอระวังตัวก่อนอือ ชักกระสุนชักกระสุนนี่เรียบร้อย โอเคมากันเลยมากันเยอะๆโอ้ยรู้สึกหมอกลง หมอกลงมองไม่ค่อยเห็น ใจเย็นสิเพื่อน เออขอฉันชักกระสุนก่อนอืม โอเคเก็บตังค์อืออืออือโอ้โหเริ่มมาเยอะสงสัยเราต้องอัพความแรงแล้ว มาเลยเพื่อนเอื้อเอื้อ double kill เรียบร้อยโอ้ยมาสองตัวเลยเหรอนี่ล่วงคู่โอ้จมไปซะเจ้าแรดคูน เอาละอ่าเพลงโคตรชิลครับผมตอนนี้ ดื้อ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 ยิงหน้าจระเข้ โอ้ยโอ้โหพวกแกจะล่องเรือมาทำไมกันเยอะแยะ บ้านฉันไม่มีอะไรให้ปล้นหรอกนะเจ้าแรดคูน นี่จมไปซะ โอ้ยเหนื่อยจริงๆครับผม โอเคเฮ้ยเต่า ไอเต่าก็ยังมา มาเลยเพื่อนโอ้ยโอ้ยมาพร้อมจระเข้เว้ยพวกนี้ เอ้ยใจเย็น ใจเย็นนะเออโอ้ยขอยิงเป็นกลุ่มๆหน่อยมาขอชักกระสุนเยอะๆนะโอเค พร้อมแล้วลุยลุยเออ โอ้ยโอ้ยใจเย็นเพื่อนอย่ากัดบ้านฉันโอ้ยโอ้ยไอ้จระเข้บ้านี่จมไปซะเกือบโดนกินแล้วเมื่อกี้ โอเคได้ของเยอะเลยครับ เรียบร้อยโอ้โหได้เป็นพันเลยครับ <laughs> เอาละครับอัปเกรดความแรงแล้วกันปิ้งโอ้โหเรียบร้อยครับผมสำหรับคราวหน้าเดี๋ยวเราจะมาลองปลดเจ้ายูซี่กันนะครับไม่รู้ว่าจะสามารถปลดล็อกได้หรือเปล่านะครับโอ้โหต้องผ่าน episode ที่หนึ่งด้วยเหรอโอเคครับก็สำหรับ Swamp Attack ในตอนนี้ก็คงต้องขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ subscribe แล้วก็กดแชร์เพื่อนๆรับชมกันด้วยนะครับสำหรับใครที่อยากให้เล่นต่อก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ด้วยนะครับผมตอนนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับยังไงก็เจอใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับผม จุ๊บจุ๊บ